สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชื่นได้ของดีมา นี่ค่ะ จะเป็นอาหารโบราณนะคะ ไม่รู้ว่า แต่บางคนก็แบบ ถ้าเป็น ที่อายุยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ค่อยชอบกินใช่ไหมคะ แต่อันนี้อาหารคนแก่โดยตรงเลยค่ะของโบราณเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ปลาตะเพียนค่ะเนี่ย เพื่อนๆลองทายสิคะเนี่ยว่าหกตัวพี่ชื่นซื้อมาหกตัวเขาเพิ่งเอาไปอะไรอะเหมือนกับไปลงข่ายนะคะ พี่ชื่นเห็นดีใจเลยอะคิดถึงตอนที่เราเป็น สักอายุประมาณ20เนาะเนี่ยพี่ชื่นชอบกินมากเลยเขาเรียกอะไรนะ ปลาตะเพียนต้มเค็ม คำว่าต้มเค็มนี่คือไม่เค็มนะคะ แต่เขาจะเป็นสามรสนะคะ เนี่ยค่ะ หกตัวเนี่ยพี่ชื่นเขามีเขาแล้วเขามีปลาเล็กปลาน้อยพี่ชื่นก็ซื้อมาอีก เนี่ยหกตัวเนี่ยหกตัว60 บาท พอเขาคิดราคาพี่ชื่นตกใจเลยอะ โอ้โหถูกอะ เสียดายถ้ามีมากกว่านี้พี่ชื่นก็จะเอานะเนี่ยหกตัวหกสิบบาทแล้วกี่ตัวเนี่ยหกใช่หกตัวหกสิบบาท พี่ชื่นก็เอามาเลยใช่ไหมคะ แล้วก็นึกเลยว่าเออเดี๋ยววันนี้เราต้องทำกินให้ได้นะคะ ในนี้ก็จะมีปลาตะเพียนใช่ไหมคะ เดี๋ยว พี่ชื่นขออนุญาตแป๊บนึง ก็มีปลาตะเพียนหกตัว แต่พี่ชื่นจะทำแบบว่า ก็ไม่เชิงโบราณเท่าไหร่นะของพี่ชื่นก็ เครื่องไม่ครบอีก เหมือนเดิม แต่ก็มันก็ครบของมันแล้วก็พยายามให้ครบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่อุปกรณ์ที่เราต้องใช้กับเขาใช่ไหมก็เป็นน้ำตาลทรายพี่ชื่นใช้อย่างนี้นะคะ น้ำตาลทรายแดงเขาจะเป็นน้ำอ้อยค่ะ ที่เขาจะใส่เต้าถึงอันนี้มันจะไม่หวานมากใช่ไหมคะแล้วมันจะ หอมหอมน้ำหอมหอมอ้อยนะคะ ที่เขาทำจากอ้อยแท้ที่เขาสำหรับใส่น้ำเต้าหู้ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายเลยก็ได้ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ อันนี้พี่ชื่นก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวไปด้วยนะคะ แต่พี่ชื่นจะไม่ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ สองน้ำตาลทรายเลย และในนี้ก็จะมีขิง เพื่อนๆต้องใช้ขิงแก่เลยนะคะ ต้องใช้ขิงแก่เลยห้ามขิงอ่อนเลยนะคะ ขิงแก่ ถ้าไม่มีขิงก็สับปะรดก็ได้ หรือไม่ก็อ้อยก็ได้ อ้อยที่เขาขายน้ำไปแล้วนะคะ อย่างนั้นก็ได้เราก็ ขอซื้อเข้ามาสัก10 บาทก็เอามาวางในหม้อแต่เมื่อเย็นนี้พี่ชื่นเดินไอ้กลับมาจากตลาดพ่อค้าอ้อยพ่อค้าอะไรเกลี้ยงไปหมดแล้ว กลับกันหมดแล้วเนี่ยค่ะ ในนี้ก็จะมีน้ำปลาพี่ชื่นไม่ใช้เกลือนะคะ มีน้ำปลา มีน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว แล้วก็มีขิง ขิงพี่ชื่นใช้ขิงฝอย ขิงแก่เลยนะคะ เนี่ย ผสมไปแล้ว แล้วก็น้ำมะขามเปียก แต่เวลาถ้าเราถ้าต้มเสร็จแล้วหรือว่าเราจะทานจะอะไรที่ว่ามันงวดพอดีของมันแล้วเนี่ย เพื่อนๆต้องชิมให้ได้สามรสนะคะ สามรสเนี่ยคือแบบว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ให้เปรี้ยวนำก็ได้แต่ต้มอันนี้เขาขายกันก็เขาก็ไม่เปรี้ยวนำนะเขาจะหวาน หวานนำนิดๆแล้วก็จะหอมหอมน้ำปลา น้ำลายไหลอีกอะแล้วก็ฝ่ายไอ้น้ำมันน้ำเชื่อมมันเนี่ยพี่ชื่นก็จะเติมซีอิ๊วดำไปนิดนึง แต่พี่ชื่นจะใส่น้ำปลาเลยนะก็คนจนละลายอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำซุปที่เราเอาไว้ราดปลาตอนที่เราจะตุ๋นปลาปลานี่ ต้องเอาไฟอ่อนนะคะ เกล็ดเขาจะพองออกมา สำหรับในนี้ก็จะมีอันนี้อะไรนะ ข่าพี่ชื่นจะเอาข่าเนี่ยก้านข่าแบบนี้รองก้นกระทะแล้วก็มีกระเทียม กระเทียมกลีบใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะก็จะรองไปเลยนะคะรองก้นกระทะไปเลย แต่ว่า หม้อบ้านพี่ชื่นจะมีก็ใหญ่ไปเลยแต่ว่าถ้ามีหม้อเล็กสักหน่อยเนี่ย เล็กกับกระทะนี่สักหน่อยก็แต่กระทะนี่ปากมันจะกว้างไปแต่บางคนเขาก็ชอบแบบนี้เพราะว่า เวลานั้นตัวปลามจะสวยไม่เละดีแล้วก็จะมีกระเทียมกระเทียมพี่ชื่นจะใช้เยอะหน่อยนะคะเนี่ยกระเทียม เนี่ยพี่ชื่นจะใส่ไปเลยนะคะกระเทียมจะลอง ก้นกระทะไปเลยแล้วก็จะ เอาไว้ข้างบนตัวปลาอีก แล้วพอเรารองแล้วใช่ไหมคะเนี่ยพี่ชื่นก็จะเอา ปลาเนี่ยเรียงลงไปเลยค่ะเนี่ย เอาปลานี่เรียงลงไปเลยนะคะ คือเวลาเราตุ๋นเขาแล้วเนี่ยเราจะไม่เปิดดูเลย จะให้เขาอยู่ในนั้นแบบ เป็นเอกเทศของเขาเลยจนแบบว่า นู่นน่ะพี่ชื่นจะไปกินพรุ่งนี้นั่นแหละ ให้เขาลุมอยู่ในนี้เลยแล้วเราก็จะปิดฝาไว้เลย นี่ค่ะ ให้เขาอยู่ในนี้ถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆบางคนเขาจะมีก็อ้อยอ่ะ เอาอ้อยวางบนวางล่างเลยค่ะ อ้อยเราก็ทุบซะหน่อยนะคะเอาลูกคกทุบซะหน่อยให้มันนิ่มอ่ะ แต่บางคนเขาก็จะเอาไอ้นั้นอะไรนะ หน่อข่าไม่ใช่หน่อข่าก้านข่าก้านข่าเรียงสลับมาสลับไปแต่พี่ชื่นก็ใส่ไปแล้วล่ะ และอันนี้พี่ชื่นก็จะใส่ข้างบนไปอีกนะคะเนี่ย นี่ก็ข่าเหมือนกัน แต่ว่าแต่ละสูตรมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ก็ทุกสูตรก็ดีหมดนะคะแล้วแต่ว่า ของเราจะมีอะไรที่แบบว่าที่เราเตรียมไว้แล้วอะ ว่าเราเตรียมไว้แล้วนะคะบอก ใส่สับปะรดก็ได้นะคะสับปะรด สับปะรดแล้วก็อ้อย ใส่ได้ ถ้าสับปะรดนี่ก็ว่าจะว่าทำให้ก้างนิ่มแต่ว่า พี่ชื่นไม่กลัวอยู่แล้วเพราะพี่ชื่นจะอย่างน้อยพี่ชื่นก็ ตอนเช้าอ่ะพรุ่งนี้เช้าถึงกินอ่ะเพราะพี่ชื่นเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าต้องให้ได้สัก4 ชั่วโมงขึ้นไปนะพี่ชื่นถึงจะ มาปิดแก๊สนี่ค่ะพี่ชื่นจะโรยกระเทียมไปเลย แต่ไม่ใช่กระเทียมพริกไทย <laughs> พูดผิด โรยกระเทียมโรยพริกไทยไปเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำขิง น้ำขิงก็จะมีน้ำปลา นี่ค่ะ ถ้าหกแล้วแย่เลยนั่นน้ำขิงนี่ก็จะมีน้ำปลานะคะมีน้ำปลาน้ำตาล ขิงต้องใช้ขิงแก่นะคะขิงอ่อนไม่ได้นะคะขิงแก่เลยค่ะ อย่างกระเทียม บางคนเขาจะตำเอานะคะตำจนละเอียดแต่พี่ชื่นไม่ตำพี่ชื่นจะใส่แบบนี้เลยขออนุญาตเทนะคะนี่ค่ะ ใส่ไปเลย ข้างล่างมันก็จะ ขิงมันก็จะอยู่ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะ โอ้โหพี่ชื่น <laughs> อย่างก็ไอ้นั้นไว้เลยอย่างก็ตวงขอโทษนะ <laughs> อย่างก็ตวงไว้เลยดูที่เนี่ย พอดีเลยอ่ะ สุดยอด บอกเป็นเด็กตอนที่ แต่อันนี้พี่ชื่นก็ดูในไม่ใช่ดูใน YouTube ดูของพี่ชื่นจะมีตำราที่เป็นอาหารโบราณนะทั้งเล่มเลย เป็นของ อาจารย์อะไรนะ ลืมไปละ พี่ชื่นซื้อมือสองมาโอ้ตำรานี้เดี๋ยวให้ความรู้กับพี่ชื่นมากเลยพี่ชื่นก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนทำกับข้าว เก่งหรือว่าอะไรนะแต่ว่าสำหรับพี่ชื่นพี่ชื่นจะไม่ใช้ผงนัว ผงชูรสเลยนะคะ จะให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติของเขาเลย พอแล้วก็ไฟอย่าแรงนะคะไฟลุมๆเลยไฟถ้าใครมีไฟไอเตาแก๊สก็ไฟ รูเล็กอะค่ะ รูเล็กที่ก้นมันอะ ไอรูเล็กรูเดียวอะ นั่นนะให้เขาลุมๆแล้วก็ปิดฝาไว้เลยเราไม่ต้องเปิดดูเลย ไม่ต้องเปิดดูอะไรแล้วเพราะฝามันจะเป็นฝาแก้วอยู่แล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ก็ชิมตอนที่มันแห้งดีแล้วเนี่ยเราก็ชิม ให้ได้3 รสนะคะแต่ว่าพี่ชื่นเอาน้ำมะขามเปียกไปเก็บไว้หน่อยละ แล้วถ้ามันไม่ยังไงแล้วเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะผสม แต่อันที่พี่ชื่นจะผสมราดไปทีหลังนี่พี่ชื่นจะเคี่ยวให้มันเดือดก่อนนะค่อยราด เคี่ยวให้มันเดือดให้มันสุกก่อนแล้วค่อยราดไปนี่ค่ะพี่ชื่นจะเอาน้ำระดับนี้เลย แล้วก็ แต่ที่บางคนที่เขาต้มขายนะมัน พี่ชื่นไม่ก็ชอบมันดำเกิน เขาคงใส่ซีอิ๊ว นั่นมากเกินไปมันดำ ที่เขาต้มขายพี่ชื่นเคยซื้อกินนะตัวหนึ่ง 120 บาทโอ้โหเสียดายเงินมันแบบมันไม่อร่อยเลยแต่เขา ก็ทำดีที่สุดแล้วนะ เราก็ ไม่รู้ยังไงเนาะ นี่ค่ะ ตอนแรกเราก็ จะเร่งไฟให้เขาแบบ ให้เขาร้อนระอุไปก่อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่ชื่นหาฝาหม้อ ฝาหม้อพี่ชื่นเอาไว้ที่นี้ อาหารนี้เดี๋ยวถ้าคน ก็จะพูดเรื่องคนแก่ไง คือไม่บางคนก็ไม่ แบบบางคนจะชอบกินเลยล่ะ พี่ชื่นเห็นไม่ได้เลยนะตัวละ120อ่ะก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แล้วถ้า80มันจะตัวเล็กนิดเดียว แต่ปลาตัวใหญ่เนี่ย บางคนก็ชอบกินปลาตัวใหญ่นะแต่พี่ชื่นไม่ นั่นหรอกปลาตัวใหญ่อะก้างมันก็จะใหญ่ด้วยใช่ไหมแต่อันเนี้ย อันนี้ถ้าเราทำถูกหลักนะถ้าเราต้มได้ที่นะมันจะ เกล็ดมันจะฟูขึ้นมาแล้วก็ก้างเขาก็จะนิ่มไปเลยบางคนก็ ที่บางคนเขาใส่สับปะรดเพราะว่า เขาให้ก้านนิ่มมา ก้างนิ่มใช่ไหมคะพี่ชื่นก็จะเอานี้ครอบไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็ตอนแรกเราก็จะเร่งไฟก่อนให้เขาให้ความร้อนเขาสม่ำเสมอใช่ไหมคะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่พี่ชื่นอยากจะขอโทษ พี่ๆหรือว่าเพื่อนๆน้องๆนะคะบอก พี่ชื่นเข้าไปดูคลิปแล้ว มีคลิป มีอีกหลายคลิปที่พี่ชื่นยังไม่ได้เม้นตอบยังไม่ได้ไป เข้าไปเติมใจให้กันใช่ไหมคะแต่พี่ชื่นขอรับรองนะคะว่าพี่ชื่น จะพยายามให้ไปให้ทุกบ้านนะที่เข้ามาเม้นไว้ใต้คลิปพี่ชื่นใช่ไหมคะพี่ชื่นก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะแบบบางทีช่วงนี้พี่ชื่นมีอะไรยุ่ง ในบ้านนิดหน่อยนะคะพี่ชื่นก็เลย คือได้แต่ทำคลิปนึกออกไหมคะแต่ก็ยังไม่ได้ตอบแต่ว่า ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเตือนมาใช่ไหมคะพี่ชื่นก็รีบเข้าไปดูจริงๆพี่ชื่นไม่ได้ตอบคลิปท่านพี่ชื่นก็ขอโทษไปแล้วค่ะ และสำหรับใครที่พี่ชื่นยังไม่ได้ตอบคลิปพี่ชื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแบบช่วงนี้พี่ชื่นอาจจะช้าหน่อยนะคะ และพี่ชื่นก็จะไปก็จะพยายามไปให้ครบทุกบ้านเลยนะคะแต่ว่า ถ้าพี่ชื่นยังไม่ได้ไปบ้านใครหรือว่ายังไงก็ช่วยเม้นเข้าไว้ใต้คลิปด้วยนะว่าพี่ชื่นลืมหนูหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรนะคะพี่ชื่นก็จะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วบางทีก็ต้องขอโทษนะคะแบบบางทีมันก็อาจจะหลงลืมไปแล้วก็ช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องพี่ชื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สำหรับที่ว่าพี่ชื่นยังไม่ได้ตอบคลิปเนาะที่พี่ชื่นยังไม่ได้เข้าไปเติมใจให้กันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราก็ได้ให้ใจกันไปแล้วใช่ไหมนะคะพี่ชื่นก็เข้าใจเลยแล้วว่าพี่ชื่นเองก็ ตอนนี้ก็ไม่ดีหลายอย่างนะ ไม่ดีคือแบบว่าช้าน่ะ <laughs> ช้างุ่มง่ามนะคะ ค่ะ พี่ชื่นต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกๆ ท่านเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็พี่ชื่นก็ขอแค่นี้ก่อนเนอะ อันนี้พี่ชื่นก็จะปล่อยให้เขารุมไปอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พอพรุ่งนี้ก็มาปะกันแหมอีกทีหนึ่ง นี่น่ากินไหมเนี่ย เนาะ โอ้ย นี่ค่ะ น่ากินไหมเนี่ย สุดยอดเลย เนี่ย เดี๋ยวพี่ชื่นขออนุญาตให้ดูอีกทีหนึ่ง น่ากินไหมเนี่ย นี่ นี่ น่ากินไหมเนี่ย นี่ ค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะไปให้ทุกบ้านเลยนะคะ ต้องขอบคุณมากค่ะ ที่แบบว่าเม้นเข้ามาเนอะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ